สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้เฮามาตามหาแม่ลำเภากับพ่อต่าย ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่นะครับ บรรยากาศนอกโท่งเพิ่น บรรยากาศดีให้นะครับ เขามาฮอดบ้านแล้วครับ มาฮอดบ้านเพิ่นแล้ว นี่มาฮอดบ้านเพิ่นแล้ว มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว เห็นแต่รถจอดอยู่ บรรยากาศไหมพี่น้อง บรรยากาศ เป็นตานอนเว็นให้ บรรยากาศดีครับ บ้านสวนครับ บ้านสวนของแม่ลำเภา ไปแล้ว จักเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่บุ อยู่บ่บุนี่ แม่ อยู่อยู่บ่ นี่ หลานี่แล้ว หลามาหาเด้นี่ มาเยี่ยมเด้นี่ เฮ็ดหยังกันนั่น
สวัสดีครับ
ว่า <laughs> ว่าก็ได้
สวัสดีค่ะ
ได้อาชีพใหม่วะนี่
นี่ค่ะ ชมช่องโดม
โดมน้อยลำเพลิน Official ฝากอีแม่ได้เด้อนี่บัดนี้นี่
ครับ
ได้ส่องไฟอยู่ติ
อ้าว บ่เห็นหู
อาชีพหลักตินี่
ไฟซื้อมาบ่ได้ ได้กบได้เขียดจักเทื่อพี่น้อง ไต้ลงหม้อให้กันโลด
เอาก็บ่เห็นนี่ ไม่เห็นเลยนี่ ปิดไฟลงแล้วบ่เห็นนี่นี่ มืดตึบอยู่นี่
อีหลีตัว
จะมาแต่ไส
อันนี้ลามาแต่ในบ้าน
โอ้
แม่น ว่าสิมาเล่นนำนี่ล่ะ
โอ้ วัน
มาตามหา
โอ้
มาซื่อๆเนี่ย
แม่น คิดฮอด บ่ได้มาจักเทื่อเนาะ โดนล่ะ
โดนแล้ว
ไอ้กระจักล่ะ แม่น ไปสารคามหมอก็มา
ได้ยังบ่นี่
ซื้อเกิบ
ซื้อเกิบ ก็บ่ซื้อมาฝากหลานแหน่
เอาดึงมาดูเฒ่ามาในเบิ่งนี่
ก็บ่ซื้อมาฝากหลานแหน่
เกิบ
เกิบ เกิบ เกิบ เกิบ
โอ้
ว่างๆ บ่มีเวียกก็เลยลง
เพิ่นออกเกิบใหม่ต้อนรับโควิดติ
ไปซื้อเกิบ
ปะโธ่
แม่ปีว่าอยู่ ไปจะเอาเกิบคือจะได้ไปไกลแท้ลูก ลูกไปสารคามก็เด้อซั่นดอก ไปซื้อเกิบ เกิบคือไปซื้อไกลแท้ โกสุมมืดบ่อยาก แม่เกิบหมอลำซั่นดอก มันบ่ได้ว่ามันซื้อง่ายบ่ได้เรื่องเที่ยมันหาซื้อ
แม่น มันต้องมีหม่องเด้ เป็นหม่อง เป็นหม่องขาย
มันคนละเกิบ
แม่น คนละเกิบ
อันนี้ไป
โทษ
เกิบอยู่ แต่มันคนละเกิบ
ครับ
ไปซื้ออยู่สารคาม
อันนี้แม่ลำเภานี่ซ้ำเป็นแม่ผู้ที่สองเนาะตั้งแต่เฮาไปอยู่หมอลำนำกันตั้งแต่
ครับ
ค่ะ เอ่ยชื่อก็ได้เด้เนาะ
โอ้ย เป็น 10 กว่าปีแล้วเนาะ
เนาะ 10 กว่าปีแล้ว
10 20 ปีแล้ว
อยู่
จักปีวะแม่ เจ็ด เอา 11 ปี นี่ปีที่ 11
แม่นบ่
แม่น ที่รู้จักแม่มา
อยู่ตั้งแต่ 10 20 กว่าปี
เอาเนี่ยเสียมาไว้ทั้งหัวไปตาย
แม่น
โอ้ย โอ้ย
ของดีเนาะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เกิบนี่นั่นย่านคนรัก
ตั้งแต่แม่ สมัยแม่เฮาอยู่นำกัน แม่สอนอาบน้ำถังเดียวเนาะ
แม่น
แม่นเฮาว่าอาบน้ำเฮ็ดจังได๋
ยายดมเข้ามาจำได้อยู่เด้ว่ายายดมเข้ามา อันแม่ลำเภาตัดผ้า ตัด หยิบผ้านำหมดคู่หมี อยู่อัน พุ่นอยู่อัน
บอกไม่คือไม่
บอกไม่คือไม่เนาะ
แต่อยู่พุ่น เจ้าเดี๋ยวนี้ยายดมเป็นช่างแม่ลำเภาตาบ่เห็นแล้ว
ก็ดีกันว่าตาบ่เห็นหุ่งเลยนะแม่
เห็นหุ่งแล้ว เมื่อเช้าในตอนนี้ก็ได้ลกตั้งโดน
โอ้ย ก็เลยบ่ได้
พี่แขกไปไทยมา มายากลกคนลกหัวให้กัน
ให้กัน
โหดอีหลีเนาะ
ให้กัน
เฮ้ย
ใช่
แต่ว่าบรรยากาศดีๆเนาะแม่เนาะ
โอ้ย มา มา
บรรยากาศดีให้ ไป พาลูกเลาะเบิ่งดูนี่
เก็บเอาบักเขือไป
เก็บเอาบักเขือไป
กับคนกับแก้วเนี่ย
โอ้ เอา บรรยากาศสวนแล้วได้ดีเนาะ บักม่วงกระดกเจ้า ป๊าด มาโพดมาโพดแท้ คันแม่คันเฮ็ดดีๆนี่ โอเคเลยเนาะ
ว้าย บ่อึดนะ
คันเฮ็ดดีๆนี่
บ่ได้อยู่นำมันสิล่ะ
แม่นอยู่ดอก เจ้ามักปลูกมักจังซี่
ข้อยบ่ได้ปลูกเด้อ มีแต่ย่าปลูก
บ่
กับแม่เจ๊ปี
ดกให้
เก็บไปกินเด้อนี่
ดกอีหลี
เก็บไปกิน ดูล่ะ
เขาบอกเขียบอีหยังก็ใบจังซี่แม่
หมากน้อยนง
หมาก
หมากเขียบเด้
หมากใหญ่ๆบ่
เออ หมากน้อยนง
โอ้ หน่วยใหญ่ๆที่แบบหนังหนาๆ ใช่ไหม
แซ่บแน่นอน
ป๊าด บ่พริกนี่พี่น้อง มะเขือพุ้นน่ะ เต็มอยู่ พุ้นน่ะแม่ นี่มันดกให้เนาะ
ยายเราปลูกไว้ ผู้ข่อยก็บ่ค่อยได้อยู่ดอก ไปลำเด้ เขาไปลำแล้วก็ หลังจากลำก็ไปบ้าน
แม่น เลี้ยง มันให้มะเขือแม่ ป๊าด
เก็บไปกินนะ เก็บไปกิน
ดกให้ มะเขือนี่พี่น้อง ดกนี่ หน่วยงามๆ หน่วยสิละแซ่บ บักมี่ก็มี นี่ หมากอันนี้ตัวเขาเอิ้นหมากม่อน หมากม่อน
อันนี้เขาเจ้าว่ามัน
หมากม่อนใหญ่
เขาเจ้าว่ามันมีประโยชน์
แซ่บได้แม่ เนี่ย
มีประโยชน์ สิได้เอาไปปลูกบ้านอยู่ ก็ได้ว่าหามาให้เด้อ
นี่ดิ โอ้ โอ้ เนี่ยพี่น้อง หน่วยมันแม่ หวานได้เลยแม่
ตะกี้อัน ตะกี้บ่ฮู้จักกินดอกเนาะ เป็นเด็กน้อย เอามาทาเล็บ
ทาเล็บ มันเป็นสีม่วง
เอามาทาเล็บ เอามาทา
มันเป็นสีม่วง
เอามาทาปาก
เอาแม่ผุ่นตัวหนึ่งแม่
หลาย มันย้ายผุ่นก็เรื่อยอยู่
ป๊าด
เดี๋ยวไปกิน
ว่าแห้งๆก็แซ่บได้แม่
แม่น
แห้งๆมันสิเที่ย
เริ่มดำน่ะ
หวานขึ้นบักหวดขานี่ละ
หวานแท้
<laughs> พี่ อันนี้แห้งหวาน พี่ นี่หน่วยมันดำๆนี่แม่นี่
อันแท้
หน่วยที่มัน เขาเอิ้นหน่วยมันเที่ยเนาะ
ของพี่ดีจ้ะ ก็บ่ได้เขามาเก็บกินนี่เนี่ย
นี่ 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 เห็นไหม เห็นบ่ มันแห้งๆดำๆนี่
เบิ่ง สิแซ่บ มีมด มดไปตอดปาก
ตอดปากโปะ มันสิว่าปากแม่ยังคือโปดสิว่านะ
ตะกะหลาย มันสิว่า เอาหวานอีหลี
หวานนี่แม่ นี่หน่วยนี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ จังซี่เห็นบ่ มันสุกแล้วมันสิเที่ย
พุ่นน่ะ
เนาะ แซ่บอีหลี คันเฮาเด็ดไปอัน ใส่ถ้วยแล้วเอาแจ่วหยังคนนี่สิแซ่บเด้เนาะ
เออ หาแต่คนยากว่ะ อันหน่วยใดมันสุกนี่เนาะ
อ้าว ดกอีหลี
กวบกวบ
พูดแฮงดก พูดแฮงดก
เอ้ย อย่าไปกินนะ
กินได้ส่ำนี้ล่ะแม่ ดกให้
ตัดเอางานไปปลูก
แม่น เอาอัน เพิ่นเอาต้นอันแหนงมันไปปลูกได้บ่
แม่น
บ่
ไปปลูกคือม่อนเฮานี่ล่ะ
บ่
ก็ต้นม่อนเนาะ มันได้หญ้ามัน เอามาหญ้าบ่ บ่แม่นหญ้า
แล้วจอด แล้วจอดถามหนูอยู่มื้อเช้า กินข้าวกับหยังว่าซั่นว่า หนูเพิ่งตื่นได้แม่ซั่นดอก ทางผมมันฝนลงอยู่พุ่น ก็แหลนเอ็นแม่พุ่น
โอ้ ปาด
แม่นบ่เจ้ามา
ปาด
นู่นน่ะ ทางไหน ทางสารคามบ่ ทางพุ่นน่ะ
เออ แม่นแม่น
ทางสารคาม ทางบรบือพุ่น คักอีหลี
สารคามบรบือ
ปาด บักเขือ บักม่วง อืด ปาด คันปลูกดีๆ นี่งามบักคักเด้นี่ ที่หลายให้ มันได้บักเขือก็หลาย บักมี่ก็งาม บักฮุ่งก็งาม ฮุ่งก็ดก เอ้ย สะออนเลยพี่น้อง
บักเขือ
บักเขือ บักฮุ่งด้วยนั่น
เอ้า
แม่น
น้ำหม่องนี้คือจะเป็น
น้ำซึม น้ำแตกบ่
จังว่าพญาไต น้ำหม่องนี้แตกตัวนี้
มันสิแตกอีหลีเนี่ย
แตก แตก แตก
แม่นแม่นแม่นนี่ โอ้ มันนั่น
เพราะว่าสิไปพิษใด
มันพันสายอันนั้น
พญาไต พญาไต เอา
ป้าด พี่น้อง เย็นหลายมันก็สินอนหลับตัว ป้าด น้องมะเขือพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศดีอีหลี แม่ ผักอีหุ่มเป็นตะแกงใส่ปลาแซ่บแท้
มันเป็นหน่วยบ่
นั่นแหละดอกมันน่ะ
แม่นดอกมัน แต่ว่าหน่วยมันบ่มี หน่วยมันเบิด
ดอกผสมมันนั่น
เบิดชุด
ม่วงแล้วก็งาม ม่วงจักหน่อย อีกจักหน่อยก็ได้กินแล้วเนาะ บักฮุ่งก็งามเลย บักใหญ่ บักฮุ่ง บักฮุ่ง บักฮุ่งพันธุ์อีหยังแม่นี่
บ่จักจักพันธุ์อีหยังจะไว้
แต่ว่าหน่วยมันเป็นนั่นเนาะ ก็แซ่บ
ขอมาตั้งแต่แปะบ้านเจ้าพุ่นเลยนี่
ตาใสนี่ มาตาใส
บ้านกุดไส้จอ โอ้ บ้าน โอ้ กุดไส้จอพุ่นน่ะ อำเภอกุดไส้จอพุ่น โอ้ ตำบลกุดไส้จอ อิหยัง กุดไส้จอ อันบ้านหัวงัว
อ๋อ บ้านหัวงัว
ก็ไปบ้านหัวงัวก็ไปเอามา แปะบ้านเจ้าจ้ะ
มันได้ขึ้นงามแท้เด้นี่ ตัดแล้วตัดอีก ตัดแล้วตัดอีก ยังตัดให้ขึ้นดีเนาะ โอ้ย คันมีที่ทางจั่งซี้มันไคแล้ว ปลูกผักปลูกหญ้าขาย คันแม่นมีที่มีทางอยู่บ้านนี่ ยายลาวแฮ่งสิมักเด้จั่งซี้
แม่นแท้
แม่อยู่บ้านน่ะมักหลาย
ยายลาวเฮ็ดหยัง
ลาวมักปลูก ปลูกอยู่เฮือนอยู่ซาน ปลูกบักบวบ บักนาว บักอือขาย ลาวก็บ่อยู่ซื่อๆ กันยาย
โอ้ย ก็เบิ่งลาวแน่เนาะ แวบๆ แวบๆ
ไป ขอกูได้ไป ตื่นขึ้นกูไป เอา เมือบ้านแหม เมือบ้านนี่ ลูกนอนเดิกกันบ่ แม่นอนแต่หัวค่ำ บัดนี้เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วลูกล่ะ ลูกยังบ่ทันได้นอนอยู่
ลูกทันนอนแม่ตื่นน่ะติ
แม่ทันได้ตื่น
โอ้ย
สลับกันนะ
จั่งซั่นล่ะผู้เฒ่า ยามบ่นอนเพิ่นตื่น
แม่นตะนาย เย็น พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดอีหลี
โอ้ย ลม
สวนท้องนา สวนกระท่อมน้อย แม่ลำเภา สุดยอด ส่ำแม่คนที่สองเลยนี่ อีพ่อตายกับส่ำพ่อผู้หนึ่งคือกันครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องโดมน้อยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้โดมน้อยนำเลยเด้อครับเด้อ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ